ก่อนที่เราจะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจ เรามารับฟังเพลงเพราะๆและรับชมไปด้วยกันเลยครับ เมื่อ Motion Cosmetic มี BMW 330e มา wrap สีจากเดิมที่รถเป็นสีขาวมาเป็นสี Diamond White Charm Gold เป็นสีขาวที่ต่างจากเดิม เพราะเพิ่ม detail ความเป็นมุกเมทัลลิกแฝงระยิบระยับดูแล้วน่าหลงใหลทำกับ Motion Cosmetic ไม่ต้องกังวลเรื่องความสวยงามและความเนียบเพราะเราใส่ใจทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเตรียมผิวให้พร้อมก่อนเริ่มงาน ล้างและขัดสีให้รถมีพื้นผิวที่เรียบพร้อมสำหรับการ wrap จนไปถึงขั้นตอนการ wrap ทีมงานของเราละเอียดทุกขั้นตอนจริงๆครับ ไม่จำเป็นต้องกังวลเมื่อทำกับเรา ฝากถึงทุกท่านที่อยากจะเข้ามาเสริมความงามให้กับรถคุณ มาเจอกันได้ที่ Motion Cosmetic ครับ